เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะทุกคน จัดเลยค่ะ วันนี้ไนท์แบบใส่กระดูกหมูมาแบบ จัดๆแบบเยอะๆเลยอะ มันน่าอยาก มันแบบนั่งอยู่ดีๆ โอ๊ย นั่งอยู่ดีๆ แล้วแบบ เฮ้ย ทำไมมันนึกอยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวจัง แล้วทีนี้แบบไนท์เป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วไง ก็เลยซื้อน้ำพริกน้ำเงี้ยวมาไว้ในตู้เย็น ก็เลยถือว่าวันนี้เป็นวันหยุด ก็เลยจัดซะเลยค่ะ เป็นอาหารของภาคเหนือนะคะ แต่ทำให้ไนท์ติดใจได้มา แบบทำให้ไนท์ติดใจอะ แบบคือกินได้ไม่รู้จักเบื่อ ดอกงิ้วอร่อยมาก หวาน กระดูกหมูแบบชิ้นใหญ่มาก แล้วก็นุ่มมาก ตอนแรกกะว่าจะให้มันแบบกินแล้วละลายในปากไปเลย รอไม่ไหว <laughs> วันนี้จัดจานใหญ่ๆไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ก็ คลิปนี้ก็มาช้าอีกเหมือนเดิมอะค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยไนท์ไปไหนนะทำไมไม่ลงคลิปใช่ไหม ช่วงนี้ ไม่ว่างเลยค่ะทุกคน คือช่วงนี้ทำงานทำโอที ก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปเท่าไหร่เนาะ เราเอากระดูกน้ำซุป กับ หมูที่เป็นซี่โครงอะค่ะมาใส่ด้วยกัน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และเป็นกำลังใจให้ช่องของไนซ์ด้วย วันนี้ไนซ์ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ